โอ้แม่เจ้า สวัสดีครับ ทุกท่านครับที่ติดตามเพจต้นกระดาษกับคาวบอยต้นกระดาษครับ วันนี้เราอยู่ในแปลงต้นกระดาษครับ ซึ่งปลูกด้วย K7 นะครับที่หมู่ 7 บ้านลาดกระทิงตำบลลาดกระทิงนะครับอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปลูกในระยะ 3 เมตรคูณเมตร50นะครับเราก็เห็นตรงนี้ก็เหมือนเป็นแปลงต้นกระดาษทั่วๆไปครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ ตามผมมาครับ ตามผมมา เราเดินผ่านมานะครับสักประมาณ 10 ร่องนะครับ เราก็มาพบแล้วครับ เป็นกองฟางกองเตี้ย นะครับ แปลงนี้ครับเกษตรกรนะครับ เพาะเห็ดฟางกองเตี้ยในแปลงในร่องแถวของต้นกระดาษนะครับ ด้วยว่า ทรงพุ่มที่เกิดขึ้นนะครับ แสงแดดที่ส่องนะครับ เห็ดฟางครับชอบแสงแดดลำไรลำไรนะครับ เพื่อที่จะให้ เพาะเชื้อเห็ดได้เกิดขึ้นได้สะดวกนะครับ แล้วก็ด้วยร่มเงานะครับของทรงพุ่มต้นกระดาษก็เป็นผลดีนะครับ ที่จะทำให้เกษตรกรได้มีอาชีพเสริม มีรายได้เสริมนะครับ อันนี้เป็นอยู่ในช่วงระหว่างที่ทางเกษตรกรนะครับเขานะครับเริ่มมุงหญ้านะครับมุงเศษฟางนะครับ เพื่อทำเห็ดฟางกองเตี้ย เราตามมาดูเรื่อยๆครับ นี่ครับนี่หญ้าใหม่ๆเลยครับนะครับ แสดงว่าเพิ่งมุงนะครับเพิ่งเริ่มลงมือทำ นะครับ ช่วงระหว่าง เรารอไม้ ต้นกระดาษเจริญเติบโต รอผลผลิตนะครับ เห็ดฟางกองเตี้ย เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่จะเป็นรายได้เสริม เป็นอาชีพเสริมนะครับ ให้กับเกษตรกร ระหว่างรอการเจริญเติบโตรอการเก็บเกี่ยว แปลงต้นกระดาษ ตามผมมาต่อครับ เราเห็นอยู่ล็อกหนึ่งครับ ซึ่งเกษตรกรนะครับ แปลงนี้ ทำโครงไม้ไว้ครับทำโครงไม้ นะครับ กับกองเห็ดฟาง กับหัวเชื้อเห็ดฟาง นี่อยู่ทางด้านนี้ครับ ทำให้เราเห็นกระบวนการการผลิต นี่ครับ นี่ เขาก็จะเอาโครงไม้นะครับ อยู่ ด้านบนค่อมลงมา นี่ก็หัวเชื้อเห็ดครับ แล้วจากนั้นก็ค่อยเอาฟางนะครับเอาฟางกบเอาถุงพลาสติกนะครับ เอาแผ่นพลาสติกนะครับ แล้วก็เอาฟางกบ นะครับ จะเห็นแผ่นพลาสติก ของเกษตรกรที่เขาทำนะครับ แล้วก็เอาฟางกบ ก็จะทำให้ได้เห็ดฟางเป็นรายได้เสริม เป็นอาชีพเสริม ช่วงระหว่างรอการเจริญเติบโตนะครับ รอไม้เจริญเติบโต รอการเก็บเกี่ยว และแปลงนี้ครับ แปลงต้นกระดาษ ช่วงระหว่างรอการเจริญเติบโต เกษตรกรเพาะเห็ดฟางกองเตี้ยครับ แปลงนี้นะครับ เราได้คุยกับเกษตรกรแล้ว นอกจากที่เขามีอาชีพเสริมมีรายได้เสริม ไม้แปลงนี้ครับ อายุประมาณ 2 ปี จะเห็นถัดไปทางด้านนู้นเห็นไหมครับ พี่น้องเกษตรกรครับ เพิ่งปลูกใหม่ แสดงว่าเกษตรกรท่านนี้ครับ วางแผนเรื่องรายได้ วางแผนการปลูกนะครับ พอไม้แปลงนี้นะครับ ได้ตัดขายแล้ว มีปลูกไม้รุ่นใหม่เข้ามา เพื่อที่จะมีรายได้ในรุ่นถัดๆไป เกิดการบริหารแรงงาน บริหารรายได้ บริหารการจัดการพื้นที่ โอ้โห สุดยอด เกษตรกรท่านนี้เก่งมากครับ อยู่ที่ลาดกระทิงหมู่ 7 สนามชัยเขตฉะเชิงเทราของเราเท่านี้เองนะครับ อย่าลืมติดตามเราครับ กดไลค์ติดตามนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อการแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆ จากคาวบอยต้นกระดาษ และจากเพจต้นกระดาษสำหรับวันนี้ครับ ปลูกง่ายโตไว ไม้เศรษฐกิจ ไม้โตเร็วต้นกระดาษ สวัสดีครับ